สวัสดีครับทุกคนแล้วก็ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Double Clutch Podcast กันอีกเช่นเคยนะครับ คือต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าจริงๆผมจะไลฟ์นะครับ แต่ว่าเนื่องจาก StreamYard มีปัญหา something ตอนที่ผมจะไลฟ์พอดีผมก็เลย อ่ะโอเค ช่างมันไปก่อน แล้วก็มาอัดคลิปให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ซึ่งพอดแคสต์นี้ก็จะมีมีร่งมีรูปอะไรไว้ด้วยนะเผื่อทุกคนเบื่อนะครับ แต่ว่าในพอดแคสต์นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง ห้า stat นะครับ ที่ทางด้านของ Brian Martin เขาบอกว่า five incredible stats จาก Bill Russell เอ็น บี เอ Final เอ็ม วี พี Stephen Curry นั่นเองนะครับ ซึ่งผมแปะเรียกได้ว่า reference ของ article ไว้ด้านหน้าหน้าปกเลยนะ ก็จะคือจาก Brian Martin ของ NBA นะครับ ขอขอบคุณ reference นี้ด้วย แล้วเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังกันว่า สิ่งที่ Stephen Curry ได้ทำนั้นแม่งเดือด แม่งเถื่อนแค่ไหนนะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังกันข้างในเลยดีกว่า ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้พวกเรากันเยอะด้วยนะครับ รวมถึงสามารถกดไลค์ กด sub กดแชร์ให้กับช่องบาสช่องอื่นๆใน community Basketball ของเราได้อีกเช่นกันนะครับ ตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เลย ก็ช่วยสนับสนุนพวกเรากันด้วยนะครับส่วนใครที่สนใจเครื่องซีลนะครับ ผมขอแนะนำเลยฮะ เครื่องซีล SN Mark ครับ เปิดบริการมามากกว่า ยี่สิบสอง ปีครับ เพราะฉะนั้นไว้วางใจได้แน่นอนนะครับ ว่ามีคุณภาพ แล้วก็มีเครื่องซีลหลากหลายชนิดให้เลือกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจเครื่องซีลกำลังมองหาเครื่องซีลอยู่แล้วก็สามารถติดต่อไปที่ SN Mark ได้เลยนะครับ มีบริการหลังการขายด้วยนะ เออ อันนี้แหละที่เป็นจุดเด่นของเขา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เอาไว้ใช้ติดต่อเนี่ย ผมทิ้งไว้ใต้ด้านล่าง description แล้วทุกคนสามารถเลื่อนลงไปดูได้เลยนะครับอย่างที่เราทุกคนรู้กันดีครับว่า Stephen Curry มีฟอร์มอันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ ใน Playoff Run รวมถึง Finals ด้วย เราจะมาดูสถิติกันหน่อยครับ ที่ทางด้านของ Brian Martin ได้ list เอาไว้ ห้า ข้อครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกฮะ ทางด้านของ Stephen Curry คือผู้เล่นคนแรกนะครับ ที่มีค่าเฉลี่ย สามสิบ แต้ม ห้า assist แล้วก็ ห้า rebound รวมถึงค่าเฉลี่ยคือยิง สาม แต้มไป ห้า ลูกต่อเกมใน NBA Finals นะครับ ย้ำนะว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ในเรื่องการยิง สาม แต้มนะครับ คือตัวของ Steph เนี่ยกลายเป็นผู้เล่นคนที่ สี่ ในประวัติศาสตร์ NBA ครับ ที่สามารถทำได้ถึง สามสิบ แต้ม ห้า rebound แล้วก็ ห้า assist นะครับ ใน NBA Finals มากกว่า หนึ่ง ครั้งครับ ซึ่งเขาก็ไปจอยกับทางด้านของ Michael Jordan lebron james แล้วก็ Jerry West ครับ โอ้โห พูดชื่อทั้ง สาม คนนี้มาก็รู้เลยว่าทั้ง สาม คนนี้ของจริงแค่ไหน tier สูงแค่ไหน แล้วใช่ครับ Stephen Curry กลายเป็นหนึ่งในนั้นด้วย อย่างที่บอกไปครับว่า ทางด้านของ Stephen Curry ทำได้มากกว่า หนึ่ง ครั้งเนาะก็คือครั้งนี้ฮะ ครั้งนี้ที่เจอกับเซลติกเนี่ยนะครับ คือ สามสิบเอ็ดจุดสอง แต้ม หก rebound แล้วก็ ห้า assist ใช่ไหมครับ ที่เจอกับเซลติก หก เกม แล้วก็ถ้าย้อนกลับไปครับ มันคือปี Final สองพันสิบเก้า ครับ ที่ต้องเจอกับ Toronto Raptors ทางด้านของ Curry เนี่ยมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามสิบจุดห้า แต้ม ห้าจุดสอง rebound แล้วก็ หก assist ต่อเกม แต่ว่าน่าเสียดายครับ ที่ครั้งนั้น Stephen Curry ต้องเป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ไปนะครับทีนี้มาเสริมเพิ่มเติมคนอื่นๆกันหน่อย ตัวของ เอ็ม เจ ที่ทำสถิตินี้ได้เนี่ยครับทำได้ถึง สาม ครั้งครับ นั่นก็คือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าสาม แล้วก็ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ครับทางด้านของ Jerry West ทำได้ สอง ครั้งครับ ที่ทำได้อย่างน้อย สามสิบ แต้ม ห้า assist ห้า rebound เนาะก็คือปี หนึ่งเก้าหกหก กับ หนึ่งเก้าหกแปด นะครับ และ King James ครับทำได้ถึง สาม ครั้งนะครับ นั่นก็คือปี สองพันสิบห้า สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ สองพันสิบแปด แต่ว่าเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับทั้ง Jerry West แล้วก็ lebron james เนี่ย คือทุกครั้งที่เขาทำสถิติแบบนี้ได้เนี่ยครับ มันจบด้วยการพ่ายแพ้แทบตลอดเลยครับ อย่างที่เราบอกไปครับว่าไม่ใช่แค่สถิติ สามสิบ ห้า ห้า เท่านั้นครับ ตัวของ Stephen Curry ครับ ยังเพิ่มเรื่องการยิง สาม แต้มค่าเฉลี่ยต่อเกมอย่างน้อย ห้า ลูกเข้าไปอีก โอ้โห เป็นเรื่องที่บ้ามากๆครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่ สามสิบ ห้า ห้า แล้ว แต่ว่ามันเป็น สามสิบ ห้า ห้า แล้วก็ ห้า ซึ่งไอ้ ห้า ตัวสุดท้ายเนี่ยครับ คือสถิติการยิง สาม แต้มค่าเฉลี่ยของทั้งซีรีส์ใน Finals ที่เขาเจอกับเซลติกนี้เองฮะ ทีนี้เรามาถึงเรื่องที่ สอง ครับ นั่นก็คือ on court off court offensive efficiency นั่นเอง หรือถ้าแปลง่ายๆก็คือประสิทธิภาพในเกมรุกของ Stephen Curry เมื่ออยู่บนคอร์ตและไม่ได้อยู่บนคอร์ตนั่นเองนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่า Stephen Curry เนี่ยครับเป็นคนที่เป็นผู้นำในเรื่องของการทำแต้มในซีรีส์นี้เลยทำไป หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด แต้มนะครับในตลอดระยะเวลา หก เกม และท่านนับเป็นเปอร์เซ็นต์ที่เป็นแต้มของ Golden State Warriors นะครับ Stephen Curry ทำไปถึง ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของแต้ม Golden State เลยครับ เพราะ Golden เนี่ยทำไป หกร้อยยี่สิบเก้า แต้มเนาะ Steph ทำไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็อ่ะถ้าเรามาดูอีก ห้า คนที่เหลือนะครับ อันดับที่ สอง ก็คือ เจเลน บราวน์ครับ ทำไป หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แต้มในซีรีส์นี้นับเป็น ยี่สิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของเจสันเททัมครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต้มในซีรีส์นี้นับเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ คนต่อมาคือแอนดรูว์วิกกินทำไป หนึ่งร้อยสิบ แต้ม Klay Thompson ทำไป หนึ่งร้อยสอง แต้ม และมาคัส สมาร์ทครับทำไป เก้าสิบเอ็ด แต้มนั่นเอง เมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วเนาะว่าเออถ้าเอาแต้มทั้งหมดของทีมมาหารเป็นค่าเฉลี่ยนู่นนี่นั่นสเตฟจะมีอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูตอนเฉพาะที่เคอรี่อยู่บนคอร์ตกันบ้างครับ เมื่อเคอรี่อยู่บนคอร์ตนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะฮะของแต้มของทีม Golden State Warriors เนี่ยจะตกเป็นของเคอรี่ครับ แล้วก็ สาม แต้มนะครับ รวมถึง สี่สิ สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ก็คือของ Curry เช่นกันครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่โดดเด่นมากๆ แล้วอย่างที่บอกครับว่าเมื่อ Stephen Curry ลงไปสิ่งที่มันไม่ได้โชว์ขึ้นมาใน stat อย่างโจ่งแจ้ง มันก็คือคำที่เรียกว่า Impact ต่อเกม หรือถ้าเราจะใช้ง่ายๆ ก็คือ gravity ครับ คือ gravity ของทางด้าน Stephen Curry เนี่ย มันเยอะมาก อาจทำให้เซลติกต้องเปลี่ยน scheme การ defense มาเล่น สอง คนใส่เคอรี่ เพื่อนคนนึงก็จะว่างเดรมอนก็จะได้short roll แล้วอีกคนก็จะได้ทำแต้มง่ายๆ อยู่ในสถานการณ์ สาม ต่อ สี่ อะไรแบบนี้อยู่ค่อนข้างบ่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละฮะ คือ Impact เมื่อทางด้านของ Stephen Curry อยู่บนคอร์ตจริงๆ อยากจะบอกว่านอกจากนั้นก็คือมันคือการที่ Stephen Curry สามารถ one on one กับใครก็ได้ฮะ กับใครก็ได้เลยจริงๆสำหรับเซลติกถึงแม้ว่าจะมีกับเจอโจทย์ยากบ้างทั้งเดวิดไวท์แล้วก็ทางด้านของมาคัสสมาร์ทนะครับ แต่ว่าการที่จะหยุดเคอรี่นั้นมันยากมากๆจริงๆครับ ถ้าจะให้ผมเพิ่มเติมมากกว่านั้นเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่าทางด้านของ Stephen Curry มีผลมากๆในขณะที่อยู่และไม่อยู่ในสนามในเรื่องของเกมรุกครับ เมื่อทางด้านของ Stephen Curry อยู่ในสนามนะครับ ทีมของ Warrior จะมีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้าจุดแปด แต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอล แต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่ Stephen Curry ออกไปนะครับ โอ้โห ประสิทธิภาพในเกมรุกจะลดลงฮะ เพราะว่าจะอยู่แค่ แปดสิบแปดจุดหก แต้มต่อ หนึ่งร้อย การครองบอลเท่านั้น นี่แหละฮะ ที่เรียกว่าพลังเกมรุกของเคอรี่นะฮะ ทีนี้เรามาดูกราฟนี้กันหน่อยครับอ่ะถ้าใครฟังอยู่เฉยๆรบกวนกดเข้ามาดูหน่อยละกันนะครับ คือในกราฟกราฟนี้มันแสดงว่า offensive efficiency หรือว่าประสิทธิภาพในเกมรุกของเคอรี่เนี่ยมันแค่ไหนอ่ะต้องบอกก่อนอย่างที่เรารู้ว่าทางด้านของ Boston Celtics เป็นทีมที่มีเกมรับอันดับหนึ่งในลีกนะครับ ก็เปรียบเทียบจากทางด้านของ regular season เนาะเรารู้อยู่แล้วแหละโอ้เราด้วยการที่เขาเล่นเดือดมากๆ ทั้งใส่ เค ดี ใส่ยานิสใส่ทางด้านของจิมมี่บัตเลอร์นะครับ เราก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับ ทีนี้ทางด้านของเคอรี่เนี่ยมี true shooting percentage สูงถึง หกสิบสองจุดหก ในการที่เจอกับเซลติกนะครับ ซึ่งนี่มันเดือดมากๆนะฮะ แล้วถ้าใครถามว่าอ่ะถ้า true shooting percentage มันคืออะไรนะครับ คือเราจะรู้จักแค่ field goal percentage three point percentage แล้วก็ free throw percentage ใช่ไหม เอาง่ายๆคือ true shooting percentage มันเป็นค่าวัดประสิทธิภาพในการทำแต้มของผู้เล่นคนคนหนึ่ง โดยใช้ทั้ง free throw สาม แต้ม แล้วก็ สอง แต้มมานับด้วยนะครับ ซึ่งมันจะค่อนข้างเสถียรรวมถึงค่อนข้างบ่งบอกประสิทธิภาพได้ดีกว่าแค่พวก field goal three point หรือว่า free throw นั่นเองนะครับ อ่ะ เอาเป็นประมาณนี้แล้วกัน ซึ่งตัวของ Stephen Curry เนี่ยครองอันดับหนึ่งเลยนะครับ ในปีล่าสุดสำหรับ High Volume Guard High Volume Guard ในที่นี้เนี่ยทางด้านของ Brian หมายถึง ผู้เล่นการ์ดที่เป็น N ที่ได้เล่นใน NBA Finals แล้วมีการยิงอย่างน้อย หนึ่งร้อย ครั้งนะครับอ่ะซึ่งก็จะมี สี่สิบสาม ผู้เล่นที่ qualify เข้ามานะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นเนาะ Stephen Curry เอ่อ Chris Paul มา เอ็ม เจ ทางด้านของ D Wade อะไรแบบนี้นะครับ ก็จะเป็น High Volume Guard ทั้งนั้นนะครับ ซึ่งทางด้านของ Stephen Curry อยู่อันดับที่ หนึ่ง เลยนะครับ ในซีรีส์ซีรีส์นี้เดือดมากๆครับ และถ้าเรารวมทุกตำแหน่งทางด้านของ Curry จะอยู่ที่ เก้า ครับ จาก แปดสิบหก ผู้เล่นนั่นเองนะอ่ะ ทีนี้เรามาดูกราฟนี้กันต่อครับ อย่างที่บอกครับว่าในซีรีส์นี้ Stephen Curry ทะลุแซงคริสพอลขึ้นมาเป็นอันดับ หนึ่ง เลย True Shooting Percentage อยู่ที่ หกสิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ Field Goal เนี่ยคือ สี่สิบแปดจุดสอง นะครับ สาม แต้มคือ สี่สิบสามจุดเจ็ด และ Free Throw คือ แปดสิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์พอมาคิดมานั่งรวมใช้สมการเพื่อเปลี่ยนมาเป็น True Shooting Percentage เนี่ยทางด้านของ Stephen Curry มีประสิทธิภาพสูงมาก ๆ ครับ และแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ทางด้านของ Stephen Curry เข้า Finals มาหลายครั้งแล้วถูกไหมใน top สิบ นี้ครับ มีชื่อของ Stephen Curry อยู่ถึง สี่ ครั้งครับ นั่นก็คือ Stephen Curry ในปีนี้นะครับ อันดับที่ หนึ่ง Stephen Curry ในปี สองพันสิบเก้า อยู่อันดับที่ หก Stephen Curry ในปี สองพันสิบห้า อยู่ที่ เก้า และ Stephen Curry ในปี สองพันสิบหก อยู่ที่ สิบ นะครับ ผมว่าแค่นี้ก็น่าจะแสดงความสุดยอดได้แล้วแหละครับว่า Steph โหดแค่ไหน โดยเฉพาะในปีนี้ที่ประสิทธิภาพในการทำแต้มของแกโหดสัสๆครับทุกคน มาต่อกันที่เรื่องการยิง สาม แต้มครับ คือสเตฟเนี่ยเข้าใน NBA มาด้วยการที่ถือสถิติหนึ่งอยู่ครับ ก็คือคนที่ยิง สาม แต้มได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA Finals อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลูกใน ยี่สิบแปด เกมนะครับ ทีนี้หลังจากที่จบ หก เกมในซีรีส์ที่เจอกับเซลติกไปเนี่ยนะครับ แกกดไปอีก สามสิบเอ็ด ลูกครับ ซึ่งนั่นทำให้แกนะครับ มีสถิติโดยรวมที่ยิง สาม แต้มใน Final ไปถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ลูก มีแค่ Klay Thompson และ lebron james เท่านั้นครับ ที่ทำได้เกิน ร้อย ลูก Klay Thompson อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า และเลบรอนอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ ใน NBA Finals แล้วนอกจากนั้นการที่สเตฟได้ยิง สาม แต้มไปถึง สามสิบเอ็ด ลูกในซีรีส์ Final เนี่ยครับ ถือว่าเป็นสถิติที่เยอะที่สุดสำหรับ Final ที่มี หก เกมเลยนะครับ ซึ่งทำลายสถิติของตัวเองที่ยิงไป ยี่สิบห้า ลูก เมื่อ Golden State Warriors ได้ชิงแชมป์ในปี สองพันสิบห้า นั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูกราฟนี้กันต่อดีกว่าครับ ทางด้านของ Stephen Curry ยิงไป สามสิบเอ็ด ลูกในปีนี้ใช่ไหมครับ ก็จริงๆเป็นรองแค่ปี สองพันสิบหก เท่านั้นที่ยิงไปถึง สามสิบสอง ลูกเนาะ ก็คือขาดแค่ลูกเดียวเท่านั้นเอง ถูกไหมก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับ แต่ว่าเรื่องที่บ่งบอกถึงความเดือดของ Steph อีกทีหนึ่งต้องมาดูที่ three point percentage ครับ คือถ้าเราเทียบจากตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ใช่ไหมครับ ทางด้านของ Steph ไม่มีปีไหนเลยครับ ที่ three point percentage หรือว่าเปอร์เซ็นต์การยิง สาม แต้ม จะแม่นเท่าปีนี้นะครับ โอเค คุณอาจจะยิงไม่ได้ทำลายสถิติเดิมนะครับ เพราะว่าปี สองพันสิบหก มันเล่นไป เจ็ด เกมถูกไหม แต่ว่าอันเนี้ยเล่น หก เกมยิงไป สามสิบเอ็ด ลูกนะครับ คือน้อยกว่าลูกหนึ่ง แต่ประเด็นคือประสิทธิภาพในการยิง สาม ของแกเนี่ย มันมากที่สุดครับ ตั้งแต่เล่น NBA Finals มาเลย มาถึงเรื่องที่ สี่ ครับ และเรื่องนี้ผมชอบมากๆ ผมย้ำว่าผมชอบมากๆ ในการที่จะบอกว่า Stephen Curry ต่างจาก shooter คนอื่นยังไง หรือไอการที่มีแต่คนบอกว่า เฮ้ย แม่งก็ได้แค่ชูตสาม ผมอยากจะบอกให้รู้ว่า ไอคำว่าชูตสามอ่ะ มันไม่ได้เป็นแค่คำว่าชูตสามเว้ยทุกคน เพราะเรื่องที่ สี่ ที่เราจะพูดคือเรื่องของการ pull up shooting การ pull up คืออะไรครับ การ pull up คือการที่คุณถือบอลมา แล้วเลี้ยง แล้วยิง นึกภาพออกปะ catch and shoot คือการที่จับบอลมาคุณไม่เคาะเลย แต่คุณยิง แต่เรื่องการ pull up เนี่ย มันคือการที่คุณเลี้ยงหรือเคาะก่อนแล้วค่อยยิง ซึ่งถ้าใครให้นึกภาพ Stephen Curry Stephen Curry มาจะถือบอลขึ้นมา ให้สมมติเควอนลูนี่มาสกรีนแล้วก็ยิง อันนั้นแหละครับ อันนั้นแหละคือเรียกว่า pull up แล้วไอ้คำที่ว่าแบบแค่ยิง สาม แต้มเฉยๆเนี่ย ผมผมไม่เคยชอบในการที่จะใช้อธิบายเคอรี่เลย เพราะว่าการยิง สาม แต้มมันแตกต่างกัน ทางด้านของเซตเคอรี่ฮะ เซตเคอรี่ยิง สาม แต้มแม่นมาก แต่ว่ามันเป็นจาก pull up shooting กี่ครั้งกันเชียว หรือทำ pull up แบบ shooting ได้ดีเท่าสเตฟหรือเปล่า หรือว่าลูคเคนนาร์ดถือถือบอลมา แล้วเลี้ยงแล้วยิงใช้สกรีนอย่างนั้นได้เท่า Stephen Curry หรือเปล่า ไม่ครับ สิ่งที่มันทำให้สเตฟต่างจากผู้เล่นคนอื่นๆ ที่เราบอกว่ายิง สาม แม่นครับ มันคือการที่เขาสามารถ create space ให้ตัวเองได้ สามารถยิง สาม แต้มแบบ catch and shoot ก็ได้ สามารถ relocate จ่ายบอลแล้วไปรับบอลอีกทีก็ได้ หรือสามารถเนี่ยแหละครับ pull up shooting และ pull up shooting ถ้าใครติดตามเกม Day Live มา ผมจะพูดถึงเจสันเททัมอยู่ตลอดเวลาว่า การที่เจสันเททัมไม่สามารถยิง pull up สาม ได้เนี่ย มันถือว่าเป็นการทำร้ายเซลติกในระดับหนึ่งเลย เพราะว่าการที่คุณยิง pull up สาม มาได้เนี่ย อีกฝั่งก็จะเล่นไปดีครับ drop coverage อย่างบรูคโลเปส อย่างทางด้านของบัคเนี่ย ก็แทบจะปล่อยให้เซลติก pull up ยิง สาม แต้มไปเลย เพราะว่าอ่ะถ้าคุณยิงลงคุณก็ยิงไปสิ เพราะคุณไม่ได้ pull up แม่นขนาดนั้น เนี่ยแหละครับคือความสำคัญของการเลี้ยงขึ้นมาแล้วยิง pull up ได้ รวมถึง Stephen Curry ยังสามารถเป็น playmaker ได้อีก มันเลยสร้างความยากลำบากในการปิดให้อีกด้วย แล้วหัวข้อนี้แหละ เราจะพูดถึงเรื่องการที่ว่า Stephen Curry ยิง pull up เดือดแค่ไหนครับ ใน NBA Finals ปีนี้เนี่ยครับ ทางด้านของ Stephen Curry นะฮะ ยิง pull up เดือดจัดๆครับ คือแกสามารถเป็นคนที่ยิง pull up แล้วทำได้ดีมากที่สุดโดยการกดลงไปถึง สามสิบหก ลูกนะครับ ยิง pull up ลงไป สามสิบหก ลูก และ ยี่สิบสาม จาก สามสิบหก ลูกนั้นเป็น สาม แต้มครับ ทีนี้ทางด้านของไบรอันมาตินผู้ที่เขียน article นี้ครับเขาก็กลัวว่า เอ้ยโอ้คุณจะไม่เห็น perspective หรือเปล่า คุณจะไม่เห็นโดยรวมว่าคนอื่นๆ มันเป็นยังไงบ้างหรือเปล่า ถูกปะเขาเลยเอามาจัดเรียงเอาไว้ฮะ top ห้า ครับ ในการยิง pull up นี่เลยฮะ ทางด้านของ Stephen Curry ยิงไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ยิงลงไป สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ในการยิง pull up ทางด้านของสเตฟยิงไป เจ็ดสิบห้า ลูก ลงไปถึง สามสิบหก ลูก ซึ่งนี่รวมถึง สอง แต้มและ สาม แต้มด้วยนะครับ อันดับที่ สอง ครับ เจสันเททัม ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ Klay thompson สามสิบสี่จุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ ยิงไป สิบสาม ลงยิงลงไป สิบสาม ลูกเหมือนกัน เจเลนบราวน์และจอร์แดนพูลครับ เท่ากันเลยครับ ยิงไป สามสิบเอ็ด แล้วก็ลงไป สิบสอง ลูกเหมือนกันนะฮะ นับเป็น สามสิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับสเตฟคือ แกยิงเยอะมากครับ เจ็ดสิบห้า แต่ percentage ดันเยอะมากที่สุดนั่นเองนะครับ แล้วคนอื่นๆ ไม่มีใครที่ยิง สาม แต้ม pull up ลงมากกว่า สิบสาม ลูกเลยนะฮะ อ่ะ ถ้าอันนี้ยังไม่ชัดครับ มาต่ออันนี้ดีกว่าครับ เรื่อง pull up สาม แต้มครับ ในเรื่องการยิง pull up สาม แต้มเนี่ย ไม่มีใครยิงลงเยอะเท่าสเตฟครับ เพราะว่า Stephen Curry ยิงไป ห้าสิบห้า ลูก ลงไปถึง ยี่สิบสาม ลูก นับเป็น สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ ทางด้านของเจสันเททัมเปอร์เซ็นต์ดีกว่าจริงๆครับ สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ว่า attempt แกน้อยกว่า คือถ้าเปรียบเทียบว่าถ้าจะให้เจสันเททัม attempt เท่า Stephen Curry เนี่ย จะยังประคองอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในซีรีส์ final ได้หรือเปล่า อันนี้ก็คาดเดายากมาก ๆ เหมือนกันครับ จอร์แดนพูลยิงไป ยี่สิบห้า ลง แปด เท่านั้น มีแค่ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ในการ pull up สาม แต้ม Klay thompson pull up สาม แต้มแค่ สามสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์และเจเลนบราวน์ pull up สาม แต้มอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาก็ยิงลงไปเพียงแค่ สี่ ลูกจากการยิง pull up สาม แต้มแค่ เก้า ลูกเท่านั้นนะครับ ทีนี้ครับถ้าเรามาดูอันนี้ฮะตารางอีกแล้วฮะใครหลายคนฟังบอกก็อดแอดมินมึงเอาตารางมาให้กูดูอีกแล้วเหรอ ใช่ครับ เพราะว่ามันจะสื่อถึงประสิทธิภาพได้ดีที่สุดนะครับ ต้องขอบคุณทางด้านของไบรอันมาตินอีกครั้ง ผมชอบคอลัมน์นี้มาก articles นี้มากเลยเว้ยทุกคน อ่ะ ทีนี้เรามาดูทางด้านของตารางหรือว่ากราฟ something นี้กันต่อดีกว่านะครับ อันนี้คือตารางฮะของ Stephen Curry ในการยิง pull up ทั้งเรื่อง สอง แต้มและ สาม แต้มนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะแบ่งเป็น regular season playoff pre final ก็คือทุกรอบที่ผ่านมาที่ไม่ใช่ finals และ NBA Finals นะครับ ใน regular season ครับ ทางด้านของ Stephen Curry มีการยิง pull up นะครับ field goal percentage เนี่ยอยู่แค่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์และ สาม แต้มในการ pull up เนี่ยนะครับอยู่ที่ สามสิบเจ็ด จุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ซึ่งถ้าเรานับ effective field goal percentage ก็คือค่าความมีประสิทธิภาพของ field goal ทั้ง สอง แต้มทั้ง สาม แต้มในเรื่องการ pull up ของ Steph เนี่ย มันจะอยู่แค่ ห้าสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ ซึ่งอยู่อันดับ สิบ นะครับ ซึ่งอยู่อันดับ สิบ นะครับ จาก เก้าสิบหก ผู้เล่นที่ยิง pull up อย่างน้อย สองร้อย ลูกนะฮะ ทีนี้มาใน playoff ช่วงก่อน Finals ครับ ค่า effective field goal percentage เพิ่มขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามจุดเจ็ด นะครับ ก็คือค่าความมีประสิทธิภาพในการยิง field goal แบบ pull up เนี่ย จาก ห้าสิบสองจุดห้า ในช่วง regular season ขึ้นมาเป็น ห้าสิบสามจุดเจ็ด เออ เอาละ แต่สิ่งที่มันพีคไปมากกว่านั้นครับ คือเมื่อทุกคนขยับไปดูใน NBA Finals ครับ ใน NBA Finals ทางด้านของ Stephen Curry มี effective field goal percentage ในการยิง pull up ทั้ง สอง แต้มและ สาม แต้มรวมกันอยู่ที่ หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ สาม แต้มนะครับ การยิงแบบ pull up สาม แต้มอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดจุดแปด และ field goal percentage ในเรื่องของการยิงแบบ pull up อยู่ที่ สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ That's oh my god นะครับ ใน playoff เนี่ย Steph อยู่อันดับ เจ็ด นะครับ ในเรื่อง effective field goal percentage นะครับในในการยิง pull up นะ ย้ำว่านี่คือเรื่องการยิง pull up แต่ใน finals ครับ แกคืออันดับที่ หนึ่ง เลยครับ ในการยิง pull up ในค่าความมีประสิทธิภาพนี้ และนำหน้าอันดับ สอง อย่างจอแดนพูลอยู่เกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นี่คือคนที่สร้างความแตกต่างให้กับเกมรุกของโกลเด้นได้จนไม่รู้จะพูดว่ายังไงแล้วเหรอครับ คนที่เป็นการ์ดแล้วตัวเล็กนะครับ ถ้าเทียบกับผู้เล่น NBA นะ ไม่ได้เทียบกับพวกเรานะครับ นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่เก่งจัดๆฮะ พูดเรื่องอื่นไม่ได้เลยนอกจากว่าแม่งเก่งจัดๆครับ ทีนี้มาถึงเรื่องที่ ห้า ครับ นั่นก็คือความโหดในการเล่นในการเจอสวิชหรือว่าการ off screen อะไรแบบนี้นะครับ คือต้องมาดูตารางนี้ก่อนครับ ผมขอย้ำนะว่าส่วนตัวผมเนี่ย ผมไม่ได้รู้สึกว่าสิ่งนี้ที่ทางด้านของไบรอันมาตินนำมา มันจะใช้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ได้มากขนาดนั้นเว้ย อ่ะ ที่ที่ผมพูดอย่างนี้คือบางทีอ่ะ ไอไอลูกที่แบบสมมุติเดริกไวท์ที่อ่ะทุกคนดูช่องที่ สอง นะเดริกไวท์ปิดสเตฟสเตฟทำไปได้ถึง สี่สิบสี่ แต้มอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะขึ้นอยู่กับทั้ง scheme ทั้งการ help ทั้งเพื่อนร่วมทีมของสเตฟอะไรแบบนี้ด้วยว่าว่าว่ารูปแบบแผนมันเป็นแบบไหนทุกคนนึกภาพออกไหม เพราะฉะนั้นผมผมจะแค่นำมาให้ดูแล้วกันนะครับ ผมจะแค่นำมาให้ดูแล้วกันว่า เออ ทางด้านของสเตฟเนี่ย อย่างน้อยเวลาเขาเจอทุกคนที่ไม่ใช่มาคัสสมาร์ทเนี่ย เขาทำหน้าที่ในการเจอสวิชได้ดีมากๆนะครับ แต่เรื่องที่แบบอ่ะเดริกไวท์โดนเยอะเนี่ย โดนไปมากสุด สี่สิบสี่ แต้มเนี่ย ส่วนหนึ่งผมคิดว่า โอ้เพราะว่าเขาต้องมาเป็นตัวไล่ตาม screen Stephen Curry อะไรเงี้ยแบบต้อง fight screen ด้วย รวมถึงบางลูก contest ดีแล้วอย่างในเกมที่ ห้า หรือเกมที่ สี่ นะ อ่ะในเกมที่ สี่ อย่างเงี้ยนะครับ Stephen Curry คือโดนเดริกไวท์ไล่ดีมากๆแล้วหลายๆลูกถ้าใครได้ดูสดหรือว่าถ้าใครได้ดูเทปเนี่ยนะครับ แต่ว่าสเตฟแม่งแม่นมากๆเกมนั้นอะ นึกภาพออกปะสเตฟมันแม่นมากๆเกมนั้นแล้วแล้วโหดจัดๆอะเพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าแบบ มันมันมันอาจไอตารางเนี้ยมันอาจจะไม่ได้บอกถึงประสิทธิภาพของเดริกไวท์จริงๆ ขนาดนั้นนะครับ ต้อง shout out ให้เดริกไวท์ด้วย เพราะว่าจริงๆ เขาตามทำตาม game plan ได้ดีแล้วอะแต่ว่าอย่างเกมที่ สี่ อย่างเงี้ย Stephen Curry แม่งเดือดดาลมากๆเกินไป มันก็อาจจะส่งผลมาถึงตารางคะแนนอันนี้ได้นะครับอ่ะเอาเป็นว่า ผมสรุปให้ง่ายๆเลยตารางนี้ว่า Stephen Curry เจอใครก็ทำได้ดีครับ ในการสวิชหรือในการ off screen ยกเว้นมาคัสสมาร์ทครับ ต้อง shout out ให้อีกคนหนึ่งคือมาคัสสมาร์ทว่าแบบ โอ้โห สมแล้วที่เป็น Defensive Player of the Year นะครับ ปิดทางด้านของสเตฟเยอะที่สุดนะครับ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นาที ไม่ใช่ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า นาทีดิ ยี่สิบเจ็ด นาที ห้าสิบ วิทำแต้มไป ยี่สิบห้า แต้มนะครับสเตฟทำได้แค่ ยี่สิบห้า แต้มนะ ค่า assist ต่อ turnover อ่ะ หนึ่งต่อ หนึ่ง เลยด้วยซ้ำ ยิง field goal percentage ไปแค่ สามสิบสี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์และ สาม แต้มคือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็shout out ให้มาคัสสมาร์ทด้วย แต่อันนี้แหละคือสิ่งที่กำลังจะบอกว่าเวลาทางด้านของเคอรี่เจอสวิชหรือว่า off screen เนี่ย ทางด้านของตัวเขาทำได้ดีกับทุกคนครับ ยกเว้นแต่มาคัสสมาร์ทเท่านั้น ทีนี้มาถึงบทสรุปของคลิปนี้ดีกว่า ผมอยากจะพูดเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงแล้วกันว่า หลาย ๆ เรื่องนะครับ มันอยู่กับแผนการเล่นด้วยนะครับ อย่างที่ Celtic two on ball Curry หรือว่า Celtic drop coverage ใส่ Curry แบบนี้นะครับ มันมีผลต่อเปอร์เซ็นต์การยิง สาม แต้มที่มันแม่นขึ้นมาด้วย ซึ่งผมก็เชื่ออย่างนั้นนะ แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่ ผมจะบอกในคลิปนี้ก็คือ เรื่องที่มันสุดยอดคือเวลาที่เขาโดน drop coverage หรือว่าบางทีทางด้านของ Celtic เล่นแผนที่ไม่ได้ปิดเขาแน่นขนาดนั้นเนี่ย เขายังสามารถทำได้และอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงด้วย เนี่ยแหละครับ เรื่องนี้ที่น่าชื่นชมคือถ้าเขาปล่อยให้คุณทำ แล้ว Stephen Curry ทำได้อย่างเกมที่ สี่ เนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่shine bright อ่ะมันเป็นเรื่องที่สุดยอดมาก ๆ ถูกป่ะ หรือว่าแม้กระทั่งเกมที่ หก เนี่ย ที่บางทีทางด้านของเซลติกก็ไม่ได้ drop coverage และจะมา switch บ้างหรือว่าอะไรบ้าง มีเขามี drop coverage บ้างนะเกมที่ หก อะไรแบบเนี้ย แต่เคอรี่ก็สามารถดึงความแม่นดึงประสิทธิภาพออกมาได้อีกนะครับ ในเรื่องการยิง สาม แต้มหรือว่าการทำเกมการ gravity เนี่ยแหละครับ คือ Finals MVP ของแฟนๆ Golden State Warrior และทีม Golden State Warrior นะครับ ก็ขอ shout out ให้แกตรงนี้ด้วยนะครับ และทุกอย่างคือ คงไม่มีคำถามนะครับสำหรับตัว Stephen Curry ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับฟังมาจนจบนะฮะ ก็ถ้าใครมีความคิดเห็นยังไงสามารถ พิมพ์เข้ามาได้เลยนะ พิมพ์เข้ามาคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ